เสื้อยังไม่มีจ้าอาจารย์ขออนุญาตชี้แจงเรื่องเสื้อนิดนึงนะ เสื้อคนตื่นธรรม ถ้า ไม่ได้ออกจากเพจนี้ช่องนี้ปลอม แต่อาจารย์ไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามซื้อซื้อได้แล้วแต่เราเลยเราพอใจในการซื้อเพราะราคามันถูกซื้อไปเลยไม่ได้ว่าอะไร ซื้อได้อาจารย์ไม่ได้ติอะไรเลย เสื้อยืดคนตื่นธรรมจะมีเฉพาะของอาจารย์ คนเดียวเท่านั้นที่เป็นของแท้ อาจารย์และต้องอาจารย์ประกาศจำไว้นะเสื้ออาจารย์นานๆทีจะขายหนึ่งครั้ง แล้วมันจะหมดในวันนั้นเลยใช้เวลาไม่เกินครึ่งวันหมด ดังนั้นที่เราสั่งซื้อกันได้ทุกวันไม่ใช่ของอาจารย์ จำไว้นะ ไม่ใช่ของอาจารย์แต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อไม่ได้ ของของที่ไม่ใช่ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ไม่ได้ทำเองแต่เขาใช้คนโลโก้คนตื่นธรรมสกรีน จะไม่ใช่สกรีนแบบอาจารย์ สีจะไม่คมเหมือนของอาจารย์จะออกซีดสีของอาจารย์จะเข้ม สอง ของปลอมจะมีเฉพาะด้านหน้าคนตื่นธรรมไม่มีด้านหลัง เสื้ออาจารย์จะต้องมีสกรีนด้านหลังคนของปลอมสกรีนด้านหลังไม่ได้เพราะอะไรต้นทุนสูง ของแท้ต้องมีด้านหลัง นี่ นี่คือของแท้ต้องมีด้านหลังมีกระโถนเคลี้ยงกระบาล นี่คือด้านหลัง เพราะฉะนั้นของปลอมไม่มีใครขายที่เป็นสกรีนด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีสกรีนด้านหลังนั่นคือของแท้ แค่นั้นเพราะเขาไปดาไฟล์ไปดาไฟล์โลโก้มาสีมาเลซีดมันไม่ใช่ไฟล์จริง เออเขาไปดาฟโลโก้กูเพื่อเอาไปทำขาย เพราะฉะนั้นที่มึงซื้อกันอะปลอมหมด เออถ้าซื้อของจริงต้องซื้อจากที่นี่ แล้วของจริงซื้อยากเพราะอะไรกูขายเดือนหนึ่งสองรอบสามรอบ แค่วันเดียว เดือนหนึ่งกูขายประมาณวันหนึ่งหรือสองวันแค่นั้น ไม่ใช่สองวันติดด้วยนะกูขายรอบละแค่วันเดียวเท่านั้นวันเดียวเสื้อหมด มึงไม่มีทางหาซื้อของแท้ได้เพราะของแท้มีกูขายคนเดียว มึงจะไปหาของแท้จากที่ไหนมากูขายคนเดียว แม้มีการบอกด้วยนะ มีขายของแท้ด้วยครับกูนี่ของแท้ใครจะแท้ว่ากูกูนั่งด่าอยู่นี่ของแท้ต้องด่าได้นี่ ของที่มึงบอกแท้ด่าได้หรือเปล่ากูนี่ด่าได้ กูนี่แท้จริง ไม่มีอะไรแท้ไปกว่านี้แล้ว